สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายรัมโบ้ในเกม Last Day on Earth ครับ คลิปนี้ก็เป็นการตอบคำถามนะ สำหรับผู้รอดชีวิตท่านหนึ่งที่ถามผมว่า อยากเห็นผมไปลงลานประลอง ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็น quest หรือกิจกรรมสังเวียนมั้ง ซึ่งของที่มันดีที่สุดก็แน่นอนก็คือพิมพ์เขียว ผมบอกเลยอย่างหนึ่งนะ พิมพ์เขียวมันอยู่ในนี้อยู่แล้วครับ นี่ ปัจจุบันนี้ ระดับ 11 นะครับ จะเป็นพิมพ์เขียวสีขาวนะ 3 ฉบับ แล้วก็ ระดับ 33 คือพิมพ์เขียวสีม่วง 3 ฉบับ ผมจะเล่าให้ฟังนะ ตอนที่ครบรอบ 5 ปี หรือว่าครบรอบ 6 ปีนี่แหละ มันจะมีชุดอยู่ชุดหนึ่ง เป็นชุดพังอ่ะ ที่มี ท่ออากาศอะไรสักอย่างนี่แหละ ชุดระดับ 3 อ่ะ มันจะสะท้อน damage ด้วยนะ เวลาเลือดเราลดเหลือน้อย แต่ผมเอาปืน เอาอุปกรณ์ เอาของทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำมัน อาวุธปืน มีด ไม้อะไรต่างๆนี่แหละ ไปใช้เกี่ยวกับนี่แหละครับ กิจกรรมสังเวียนก่อนหน้านั้น ทีนี้อุปกรณ์ผมไม่เหลือเลยนะ ผมจะบอกให้ ผมเคยตามล่าพิมพ์เขียว ซึ่งผมไม่รู้นะผู้รอดชีวิตท่านอื่นตามล่าพิมพ์เขียวอะไรกัน แต่ฟังแล้วอาจจะหัวเราะก็ได้ ผมต้องการพิมพ์เขียวของหอก ผมต้องการรู้ว่า skill หอกมันคืออะไร แค่นั้นเอง เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะ แต่ 10 ฤดูกาล ซึ่งก็คือ 10 ครั้งนั่นแหละ ตอนนั้นปืนไม่ค่อยมีนะครับ แต่ผมลงแต่ละครั้ง ผมใช้ปืนประมาณ 20 กระบอกนะ ในอดีตอะ แต่ปัจจุบันปืนผมแต่งมาพร้อมแล้ว ผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าได้บัฟเนื้อ ผมใช้อาก้าแค่ประมาณ 8 กระบอก แล้วก็อาจจะใช้ VSS ประมาณ 3 กระบอก แค่นั้นแหละ จบแล้ว แต่จะให้ผมไปเอาทำไม ในเมื่อพิมพ์เขียวมันซ้ำหมดเลย แต่ถ้าไม่เชื่อ นะครับ ว่าพิมพ์เขียวมันซ้ำแน่นอน เกมมันบีบให้เติมครับ คุณถึงจะได้พิมพ์เขียวแบบใหม่ ผมพามาดูตรงนี้นะ ผมสะสมมาไว้ประมาณ 2 เดือน มา แล้วเดี๋ยวคุณจะได้ตาสว่างกัน เห็นอะไรไหม 114 ใบ มาดูกันนะ ใน 114 ใบอ่ะ มันจะมีอันไหนที่เป็นอันใหม่บ้างไหม แล้วคุณจะบรรลุเลยว่า อ๋อ ทำไมผมถึงไม่ลง กิจกรรมสังเวียนนะครับ มาลุ้นกันนะ เห็นไหม ขนาด หินเขียวสีขาวมันยังซ้ำอ่ะ มีสีน้ำเงินด้วย วิธีเช็คยังไงนะครับกดไปตรงนี้เห็นไหมแบบนี้คือซ้ำ แบบนี้คือซ้ำ แบบนี้คือซ้ำนะครับ แบบนี้คือซ้ำ อันไหนไม่ซ้ำมันจะขึ้นว่าใช้นะครับ ซ้ำนี่ก็ซ้ำครับ นี่ก็ซ้ำอีก ซ้ำแน่ สีแดงโอเคซ้ำครับ อันนี้ก็ซ้ำครับ นี่ก็ซ้ำ โอเค โอเค โอ้ตายแย่อย่างนี้ อีก98นะ เห็นไหม กดอย่างนี้กดอย่างนี้จะรู้เลยว่ามันซ้ำ เพราะมันไม่ขึ้นคำว่าใช้นะ โอเคอีก81นะครับ โอเค เห็นกันเองแล้วนะ ดังนั้นจะเสียปืนประมาณ ผมให้เต็มที่20 กระบอกสำหรับปืนไม่แต่งเลยนะ บางคนอาจจะไม่ผ่านก็ได้ ขึ้นอยู่กับความชำนาญนะ ผมไม่ได้บูลลี่หรือว่าดูถูกนะ เพื่อที่คุณจะไปเอาพิมพ์เขียวที่มันซ้ำแบบนี้เหรอ ผมถามแค่นี้แล้วกัน กับปืนที่คุณต้องแลกประมาณ 20 กระบอกอะ คิดเอาเองนะ ไอเนี้ย ซ้ำแล้วผมก็แลกซ้ำแล้วผมก็แลกอย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่า 130 ฉบับ ซ้ำทุกฉบับ และผมจะลงทำไมล่ะครับ กิจกรรมสังเวียนหรือลานประลอง คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ